ายเป็นวันที่มีความหมายเหลือหลากบ่ทุกข์ยากอันใดสมดังใจมวลโมจึงได้สู้เอาขวัญข้าจึงขอเชิญเอาเทพไทยดูเมืองแม่นทางกับทั้งพญาแทนผู้ปันล้อผู้ที่เป็นเขาก่อเรื่องไถนา สู่ขวัญให้เจ้ามะหิงสาพอพันทั้งหลายตัวอาจตัวที่มีความสามารถมีพลังเอามาอยู่ในฟาร์มวิไลฟาร์มชื่อว่าอาเท่าทองสุขและอภพันธ์วัวอีกหลายๆตัว มาอยู่ในฟาร์มแล้วให้พวกเจ้านี่คำนี่คูณเอามาหนุนเกลือก็เอามาเป็นหนอทองคำไถนาดำและนาวานตัวเคยผ่านการไถนาเป็นพญามหิงสาตัวมีเดชอยู่ในเขตปัตตภีเป็นวัวควายที่มีอำนาจงามองอาจกว่าวัวควายทั้งหลายจึงได้เอาพวกเจ้ามาอยู่ในฟาร์ม ทั้งวัวทั้งควายและตัวงามควายนั้นชื่อว่าเท้าทองคำตัววิเศษเอามาอยู่ในฟาร์มแล้วขอให้พวกเจ้านี่เรียกเงินเรียกทองให้หลั่งไหลมาห้อม
พี่น้องครับ หมูหันนะครับกับพาพี่น้องบรรยากาศนะครับ
เสียงทงคนเข้าลงคง
การสู่ขวัญ
ปล่อยลงทงกลางทงนางามแต่หลังหอดสนนองเกินงามของเจ้ามาอิงสาไถนาเป็นปีกะบ่จอยเก่งบ่คอยเจ้ากะสอน
ครับ งัวกับควาย นะครับของ วิไลฟาร์มครับนะครับ
เขางามงอนงามยิงแขนกะลิงใน คอ ฟังเสียงดังสนั่นเกินกะกันเจ้าทุยท้องสีกะบ่มองเลียงลาลงไปถานอนซ้ำเจ้าของน้ำดึงเสื้อไปนอนต้มเกลือเศร้ามีแห้งเบิกบึนแข็งองอาจพอปานพญานาคราชดึงเขาพระสุเมนผู้ใดเห็นก็อยากได้โตเต้าโตเต้าใหญ่เหลือตา ยาวเกินสองวาหลังกะบ่แอน
เอาวันนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ้งนะครับ
นี่ละแม่นงัวควายถึกสโลกกาสอน
แต่ละตัวครับอันนี้เป็นงัว Beef Master ครับ Beef
โขนนอนซ้อนยามเจ้ายางอาจเจ้าเป็นวัวควายที่ฉลาดกว่าวัวควายทั้งหลาย
Master นะครับ เป็น งัวที่เขาเรียกว่าราชาแห่งเนื้อ นะครับ คือว่าไงว่าเป็นงัวที่ให้การเนื้อเร็วครับขายเนื้อได้เร็ว
พอเจ้าว่าแม่นผู้ใดสิมาซื้อหลายสิบล้านกะบ่ขายเพราะว่าได้เจ้ามาแล้วดีลื่นล้น
นะเป็นวัวแห่งสายเนื้อราชาแห่งเนื้อกำไรได้ง่ายได้ง่ายพี่น้องครับอันนี้คือสายเนื้อ
มาอยู่น้ำปานได้ทองคำหักคอลูกของพ่อกาสอนตาอ่อนซ้อนบัดยำเจ้าไทยคาดเจ้าเป็นวัวควายที่ฉลาด
ตัวนี้ตัวใดไอ้ จำบ่ได้มันหลายตัวเนาะ เอาให้เบิ้งพี่น้องครับ เบิ้งรวมๆไปครับตัวนี้ CY160 ตัวนี้ครับ
เกือปานกันกับคนเจ้าเป็นวัวควายที่อดทน
ก็ถือว่า เป็นงัวที่โค้งสร้างใหญ่สุดตัวอยู่นี่นะครับ
เหลือหลาก หญ้าเต็มปากอยู่ตามคันหน้าสิเอามาให้เจ้าอยู่ให้เจ้าไปอยู่ในคอฟังเสียงพอเจ้าบอกให้เจ้าจื้อจำเสียงฟังสำเนียงแล้วให้เจ้าแลน
ตัวนี้ตัวใดเนี่ย 997 อันนี้ตัวใดนี่ ฮูตันบ่
ให้เจ้ามาอยู่ที่เคยนอนบ่มีหมอนให้เจ้าเอาเขาลงโค้งคือกระดงนั้นมาหมุน
อ๋อฮูตัน 999เลยเตี๋ย โอ้เนี่ยตัวละ 1 ล้านบาทครับตัวนี้ เจ้าฮุสตันนะครับ
ว่า มาเยอะกว่าเนื้
ข้างๆกันอยู่ดิ
อไปผูกภูเขาให้ได้
ฮีทของโตเตี่ย
แม่นครับ
ฮีทนี่แปลว่ามีความต้องการที่บ่
เอาฝ่ายไปผูกไหม
พอมันสื่อฮอตเนี่ยครับ
บ่ฮีทนี่ฮีทฮีทฮีทนี่
เยอะกว่านี้
กระแสยังสีนะครับประมาณนี้
ฮีทหรือฮีท ไม่ใช่ฮีทเหรอ
ไม่รู้หมอพ่อกัน
ฮีทแต่ว่ามีความต้องการเนาะ
ยังคำให้เจ้าโง่มายังไปมานั่นให้เจ้าเต้าเจ้าอย่ากินเสียข้าวเสียไข่เจ้าอย่าจังไรสนเป็น
ตัวนี้เด้อ
ควายสนหัวเจ้าอย่าไปกลัว
เอที137เนาะ
เจ้าของแพงหักคอ
นี่ว่าเจ้าของอ่ะ
ให้คำให้คุณ ว่ามาเยอะกว่านี้
แม่เป็นสาย
เจ้าไปนอน
ตอนเอที37ตายแล้วเนาะนี่แหละนี่คนอยู่น้ำเขามา
เอาละ
มันเลยตายก่อนเลยไม่ได้เขามานั่น
ว้าย
สาธุสาธุ
แม่นครับ นี่แหละคือเจ้าของมันที่แล้วดิพ่อป่าว่าดีว่า นี่แหละพูดถึงน้ำเขามา
ให้เราไปกัน
ตัวนี้เป็นแดงใบเล่
ลูกหลานเรา
แดงใบเล่สูงเนาะ
เอาเลยตาตา ตาตามเรา
ตัวนี้ตัวนี้บิ๊กบุรีรัมย์
เออบ่มีหยังกันที่เยอะเอา
<laughs>
116
โอ้แล้วอาชีพหวานเนาะอาชีพจำชื่อได้เลย
หวานเจ้าไปพบพ่อ ว่า
เนี่ย ได้ยินข่าว
ใส่สอยใส่เหรียญแขน
ขายน้ำเชื่อเดือนเดียวเดี๋ยวใส่เหรียญสอง
มา
หาเงินเขาเป็นร้อยล้าน
มาเยอะกว่านี้
เราเป็นทหารเนี่ยมันเราเป็นพ่อค้าน้ำเชื่อง่วง
ไล่ได้แล้วเขาก็จะขายหนังเสือมั่วนี่แหละครับ
รับฟอก รับฟอกเงินบ่
ไอ้ฟอกเงินผัวทั้งเมียหมดแล้ว
แม่นบ่
พยาบาลครับผัวเป็นทหาร
ขายต้องพกขายน้ำเชื่อง่วงขาย
เชื่อเอสเอสได้ปีละบ่หน่อยล้าน
แม่นบ่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสรรพากรมาตรวจ
หายจะมาไล่หินหงพร้อมเหลือบน้ำ
อันนี้ตัวอะไรนี่คือเอ็น
สองมอง
ช็อกโกแลตป่ะตัวนี้
พอพันดังครับ
อ๋ออันนี้คือให้เรื่องกล้ามเนื้อแล้วก็เม็ดสีเนาะ เป็นงัวเฟรมกลาง
แล้วหลักเสาเงือนนอนสีทิ้งห่มเย็นหายฮ้อน เจ้าอย่าไปสนสอนหนีไปนอนบ้านผู้อื่นผู้นานเพิ่นนั่นเด้อหายจะมาอยู่แต่ลังกว่า
ไปหาง้อแต่ละพวกวิแต่ว่าพริกแดงพริกแดงนะครับลูกมันตัวแดงก็ไม่รู้เขาจะตัวพริกแดงเหมือน
ว่ามาเยอะ เอหิตัสสะขะมะเวปฏิเถทานาหิสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ
นี่นะตา ตาเย็นเลยเย็นเลย
ตุเต
ให้ลูกให้เจริญ ไอ้พี่เลยฟาร์มเจริญเลยพวกเจริญไปบักเส้น
เอาพี่น้องครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศการสู่ขวัญวัว
พอแล้ว ครับ บริบูรณ์แล้ว การบายศรีกะส้มเซิน เสียงพี่น้องเอิ้นเอาขวัญเจ้าทองคำ เจ้ากระเล็ด และแต่ที่วุ่นๆ ต่อไปนี้ทะเลาะน้ำมิดฝ้ายนะครับเด้อ เจ้าพ่อพันธุ์ทั้งหลาย <laughs> ว่าสาธุ โอมพุทธังธัมมังสังฆังอุทกังวรัง น้ำอันนี้เป็นน้ำพระพุทธมนต์ เป็นน้ำพระองค์ที่พระเจ้าปลุกเสก
เฮ็ดอันนั้นไลฟ์สด อันนี้เฮ็ดคลิป
มาโส
เอาเบิ่งภาพคมๆ
สามจบแล้วจึงปลุกเสกพระคาถาว่า ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวังตวัง วิชโย โหหิ ชยสสุ ชยมังคะเล อปราชิตบัลลังเก สีเส ปฐวิโปกขะเร อภิเสเก สัพพพุทธานัง อาคัปปัตโต ปโมทติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง
ทางนี้ดีกว่า สุหุฏฐิตัง มันย้อนแสงนะครับ
สุขโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง วมโนกัมมัง ปณิธิเต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตวานะ ละภันทัตเต ปทักขิเณ ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวังตวัง วิชโย โหหิ ชยสสุ ชยมังคะเล อปราชิตบัลลังเก สีเส ปฐวิโปกขะเร อภิเสเก สัพพพุทธานัง อาคัปปัตโต ปโมทติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง
ปิดหลายๆ เลยครับตัวนี้ ให้มันดังๆ ครับ
ปณิธิเต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตวานะ ละภันทัตเต ปทักขิเณ ชยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวังตวัง วิชโย โหหิ ชยสสุ ชยมังคะเล อปราชิตบัลลังเก สีเส ปฐวิโปกขะเร อภิเสเก สัพพพุทธานัง อาคัปปัตโต ปโมทติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขโณ โต จะ สุยิฏฐัง พรัหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธิเต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตวานะ ละภันทัตเต ปทักขิเณ
เอา ตัวนี้คือหลายกว่าหมู่เด้อพ่อ ตัวนี้แพงกว่าหมู่เด้อ
ตัวนี้สำคัญ
ว่า
ครับ ขณะนี้ก็เหลือแต่พิธีกรรมการผูกเขา ผูกเขาหรือผูกเข้าให้พ่อพันธุ์ทั้งหลายนะครับเด้อ ขอเชิญครับ ขอเชิญพี่น้องครับ แขกผู้มีเกียรติ พ่อค้า <laughs> ทั้งหลายครับ สาธุ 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 ครับ ผูก